นมัสเต สวัสดีค่ะ มีปัญหาเรื่องการฝึก arm balance กันอยู่หรือเปล่าคะ ไม่สามารถค้างท่าได้ ไม่รู้เทคนิคว่าจะเริ่มต้นหรือว่าจะจับจุดจุดไหนดี ในการฝึกวินยาสะโฟลนะคะ เสน่ห์อย่างหนึ่งก็คือการฝึก arm balance ค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองฝึก arm balance กันดูนะคะ ท่าที่นำเสนอในวันนี้คือท่า Astavakrasana อยากให้ทุกคนได้ลองฝึกตามกันดูนะคะ ทริคและเทคนิคจะเป็นอย่างไรนะคะ ลองไปรับชมกันค่ะ
นมัสเต สวัสดีนะคะ วันนี้อุ๋มอิ๋มจะพาทุกคนมาฝึกท่า Astavakrasana ค่ะ เป็นท่า arm balance ที่ไม่ยากไม่ง่ายนะคะ ส่วนใหญ่ที่คนทำไม่ได้กันนะคะ เป็นเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะหนีบขาเป็นชิ้นเดียวกันได้ค่ะ เทคนิคนะคะ เราจะลองงอขาก่อนนะคะ งอขาแล้วเดินเท้าเข้ามาใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆนะคะ แยกเข่าเล็กน้อย เขม่าท้องด้วยนะ สอดแขนขวาเข้ามาทางด้านในนะคะ ระหว่างข้อพับขานะคะ ของขาซ้ายนะคะ เพราะว่าแขนกับขาเนี่ยจะคนละข้างกันสังเกตดูนะ ถ้าสมมติว่าเราเริ่มจากทางด้านขวานะคะ เราจะสอดแขนขวาเข้ามาและอ้อมผ่านข้อพับขาซ้ายนะคะ จากนั้นนะคะ ลองดูค่ะ ลองกดมือลงนะคะ และเขย่งเท้าจนสามารถลอยขาได้นะคะ เอาขาขวาไขว้ขาซ้ายและหนีบเข่าชิดให้ขาหนีบแขนเป็นชิ้นเดียวกันนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าไหวนะ ลองดูค่ะ กดส้นมือลงนะ กดส้นเท้าก่อนนะคะ จากนั้นยกสะโพกขึ้นค่ะ หนีบเข้ามาลึกๆเลยนะคะ ค่อยๆงอข้อศอก งอข้อศอก โน้มตัวมาทางด้านหน้านะคะ ไว้ก็เหยียดขานะคะ แล้วก็ค่อยๆคลายนะคะ ตัวนี้พยายามหนีบขาเป็นชิ้นเดียวกันนะคะ มีอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ เราจะ งอขาบิดเข่าไปทางด้านขวา สอดมือขวาเข้ามาทางด้านในปึ๊บนะคะ แล้วก็งอข้อศอกนะคะ งอข้อศอกเข้ามาปุ๊บนะคะ วางมือลงค่ะ เดินเท้าเข้ามาใกล้ๆ เดินเท้าเข้ามาใกล้ๆ เน้นนะคะ พยายามหนีบเข่าชิดแขนไว้นะคะ ขาขวาไขว้ขาซ้ายค่ะ กดส้นมือลงนะคะ แล้วลองเหยียดขาตรงดูนะคะ ถ้าไหวนะคะ ก็ค่อยๆขึ้นมาปึ๊บ ลงมาเป็นท่า Astavakrasana นะคะ ลองนำเทคนิคนี้นะคะ ไปใช้ดูนะ อุ่นเชื่อว่าหลายคนเนี่ยสามารถทำได้ค่ะ แต่ว่าที่เราไม่สามารถที่จะอยู่ท่าได้นานเป็นเพราะว่าขาสองข้างพยายามแยกออกจากกันนะคะ พยายามหนีบเข่าแน่นๆ ไขว้ข้อเท้าหนีบเข่าและชี้ขาไปทางด้านตรงกันข้ามนะคะ แล้วพบกับคลิปใหม่ๆ เร็วๆนี้ นามัสเต สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี Manduka และโยคะโอมมากๆค่ะ